ครับผมประเสริฐสุขจิตนะครับ วันนี้ก็ ปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับพื้นที่สวน นะครับเพื่อให้เกิดความหลากหลายทาง ด้าน ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ จากเดิมที่แห่งนี้เป็นสวนยางครับสวนยางพารา นะครับแต่ว่า ปลูกมาหลายปีก็ยังไม่มีการเก็บผลผลิตนะครับก็เลย
บ้านนายัง
ตัดสินใจโค่น
มีดิน
ยางพาราลงต้น
สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย
พันธุ์อินทผลัมแล้วเรียบร้อยนะครับ
รถบ่ติดชีวิต
ก็มาเห็นพื้นที่ว่างๆนะครับระหว่าง
บ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายก็เศร้า
กออินทผลัม นะครับว่ามีพื้นที่
เป็นฮอดประธาน
ว่างอยู่เยอะมากนะครับมา
บริษัท
ปรับ
บ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา
เปลี่ยนร่องระหว่างต้นอินทผลัมนะครับให้เป็น
ลูกจ้างนายจ้างก็เฮาคือเก่า
บ่อสำหรับการเลี้ยง พอเลี้ยงแหนแดง
วงประชุมคือภาคเขา
นะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่เลี้ยงหอยขม
พร้อมครอ
นะครับแล้วก็กิจกรรมพืชน้ำอื่นๆอีก
บครั ว
นะครับซึ่งแหนแหนแดงเองก็จะเป็น ทั้งต้นทุนอาหารสำหรับเลี้ยงสัตว์
ยาสุคืน
นะครับสำหรับเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไก่นะครับที่มีคุณภาพ
หอดปานยามมัน ป่า
นะครับเพราะนั้นก็วันนี้ก็ทำการปรับู
ให้ปล กให้สร้างไว้
นะปรับเปลี่ยนโดยได้น้องเยาวชน
คิดให้
มาร่วม ในการปรับพื้นที่ให้
ทั่ ว
นะครับ
อย่าถ้ามือรวย จังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี ครอบครัวแม่และพ่อ รอของ หา โอ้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  โอ้โอ้
ร่องน้ำตัวนี้ก็จะจะเป็นการขุดร่องแล้วก็ปูด้วยพลาสติกพลาสติกดำนะครับพลาสติกปูบ่อนะครับจากนั้นก็จะใช้น้ำนะครับมาปล่อยใส่ร่องนะครับแล้วก็ ส่วนพื้นที่ที่เหลือก็จะปลูกสมุนไพรด้วย นะครับก็จะให้เกิดเกิดเป็น
บ้านนายัง มีดิน
แหล่งเรียนรู้สำหรับตัวเองด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่
สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย
สนใจอยากจะผลิต ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูง
รถบ่ติดชีวิต บ่วุ่นวาย
นะครับสำหรับแปลงนาก็ดีนะครับแล้วก็เป็นอาหารสำหรับสัตว์
งานเฮ็ดไปเมื่อยกายก็เศร้า
นะครับซึ่ง
เป็นฮอดประธานบริษัท
ตำบลเมืองลิงเองก็มีกลุ่ม ไก่แปลงใหญ่นะครับของกรมปศุสัตว์
บ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา
นะครับอยู่ด้วยหนึ่งกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นแหนแดงนี่ก็จะเป็นอาหาร
ลูกจ้างนายจ้างก็เฮาคือเก่า
เสริมสำหรับไก่นะครับได้เป็นอย่าง
วงประชุมคือภาคเขา
ครับ เพราะฉะนั้นผล จะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับใน
พร้อมครอบ
หลังจากนี้นะครับที่จะมีการดำเนินการนะครับในพื้นที่ครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ
ยาสุคืนฮอดปานยามบ้าน ปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว อย่า หามือรวยจังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี ครอบครัวแม่และพ่อ รอคอง หา